ผิดกฎแล้วเนี่ยนี่ซ้ำนี่ก็ผิดกฎแล้วได้เปิดไฟเลี้ยวตรงนี้นี่ผิดกฎนะครับผมเพราะว่ามันต้อง มันต้องมันต้องอือหือ อือหือ ครับสวัสดีทุกคนนะครับผมนี่อยู่กับช่อง PS5 นะครับโอ้ย สองแถวคู่ควันดำแท้ ผมผมจะบอกว่าผมกำลังจะไปสน.จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมไปจ่ายค่าปรับนั่นเองที่ โดนจับไปเพราะว่าไม่ติดกระจกนะ <laughs> ช่วงนี้กวดขันแรงมันมีอะไรบางอย่างมาก เยอะแยะเลยแหละที่ เลยต้องกลับมาใส่อย่างนี้เราก็อืมน่ารู้ๆกันแหละเออ ก็แล้วแต่เนี่ยนะจ๊ะ แต่เราผิดจริงเรายอมรับเราผิดจริงแต่ก็ยังคาใจในเรื่องนั้นอยู่นะอย่างที่เห็นนั่นแหละอย่างที่คลิปที่ผมเอาลงไปนั่นแหละว่า ทำไมคุณไม่จับคนไม่ใส่หมวกกันน็อกนะ มัน ว่ามาตรฐานมันยังไงเอ๊ะนะ จอดอยู่เป็นสิบเรียกผมคนเดียวซึ่งผมเพิ่งขับมาถึงก็เรียกผมคนเดียวแต่ว่าที่ไม่ใส่หมวกกันน็อกจอดกันอยู่กันเต็มไม่จับเนาะ มันก็เลยแบบ มาตรฐานอะไรวะ แต่ผมก็ยังมีอีกเรื่องนึงนะครับผมที่ผมหนักใจและคาใจมาตลอดก็คือ สองหมื่นสี่พัน แล้วผมยังไม่ไปเช็คระยะเลยเนี่ย service รถ service ใหญ่ด้วย นั่นก็คือ ตังค์ไม่พออะไรเองนะครับผมผมมาเจอค่าประกันด้วย จ่ายประกันรถด้วย ประกันชั้นหนึ่งไม่มีแล้วเราก็ต้องขับระวังเรามีประกันชั้นสองบวก ห้ามพลาดเองนะครับผมประกันชั้นสองบวกนี่ห้ามพลาดเอง ประกันชั้นสองบวกคือ ต้องมีคู่กรณีเท่านั้น แล้วก็ไฟไหม้ รถหาย คุ้มครองนะครับผม สูงสุดอยู่ที่หนึ่งแสนบาทนะครับผมแต่ว่ารถหายกับไฟไหม้นี่ไม่รู้คุ้มครองแบบไหนเนาะ แล้วก็น้ำท่วมไม่รับประกันนะครับผมซึ่ง เป็นแทบจะทุกอันแหละน้ำท่วมเนี่ยไม่รับ แต่ชั้นหนึ่งรับอยู่นะ ชั้นหนึ่งนี่รับทุกอย่าง ไม่รับก็ไม่แปลกหรอกโอ้จ่ายตั้งหมื่นหกหมื่นเจ็ดไม่รับได้ไง เอา เจ้าคือว่าเปิดไฟเลี้ยวว่าไง ย่านแบตเมิดบ่ เนี่ย โอ้โหแบบ น่ะน่ะไง เรามีตัวอย่างให้ดูแล้วทุกคนนะ เรามาดูตัวอย่างเลยตัวอย่างเนี้ยเขาจะจับหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยไม่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยคนซ้อนไม่ใส่ก็อันนี้นะแต่ว่าเป็นแก๊ปเนี่ยก็ ขอขอคิดก่อนนะเรื่องแก๊ปเนี่ยอันเนี้ยไม่ใส่ไม่จับมา เอ๊ะเอามาดูกันนะ แต่ว่าขับไปขนาดนั้นมองไม่เห็นหรอก อ่าจอดห่างๆจอดห่างๆอ้าว นี่เขามองไม่เห็นนี่เลยไม่มีตัวอย่างให้ดูเลย อยากเห็นตัวอย่างจังเลยอ่ะ อืมใครเรื่องเครื่อง โอ้โหหอโหวตมีคนมาเยอะเหมือนกันนะหอโหวต ตอนนั้นผมถ่ายคลิปหอโหวตแต่ว่า ไม่ได้นะคลิปหอโหวตคือ เสียงไมค์ไม่เข้า ก็เลยไม่ได้คลิปเลย ยังคิดอยู่ว่าจะไปถ่ายใหม่แต่ก็ รอไปพร้อมเด็กๆน้องๆดีกว่า เด้อแต่เด้อ ทหารเก่าคือกันเด้อ สิมาบวกกันมาเลยเด้อรถทหาร ทหารเก่าดินี่ห่วย ยำมายำมา เราจำได้มันจะมีที่จอดมอเตอร์ไซค์ นั่นไงที่จอดมอเตอร์ไซค์ อ๋อ ที่จอดมอเตอร์ไซค์คือเต็มเนาะ อืม จอดตรงไหนได้บ้างเนี่ย อืม โอ้โห อืม อือหือสภาพรถคันนี้ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเข้าจอดตรงนี้แล้วกันว้ายเศษกระจก โอ้โหมองไม่เห็น โอ้โหกระจก จอดได้ไหมเนี่ย ขออนุญาตจอดก่อนแล้วกันคือผมไม่รู้จริงๆที่จอดไม่มี เราก็ไปเสียค่าปรับก่อนนะครับผม เดี๋ยวขอถ่ายเพิ่มอีกนิดนึงหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราไม่รู้ที่จ่ายค่าปรับ เดี๋ยวไปหาคุณตำรวจสักคนหนึ่งก่อน เอ่อ คุณตำรวจครับขอโทษนะครับเอ่อที่จ่ายค่าปรับอยู่ตรงไหนล่ะครับ อ๋ออยู่ตรงนู้นนะครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ โอเค คุณพ่อร้อยตำรวจโทให้บริการดีนะครับผมเย้ไปแล้วกัน จะขอไปเสียค่าปรับข้างในก่อนห้ามถ่ายห้ามถ่าย จะมาบอกอีกทีนึงว่าเสียเท่าไหร่ นี่ผมก็จ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมจ่ายไปทั้งหมดก็ สามร้อยบาทนะครับขอปิดให้ก่อนนะทั้งหมดอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับ จริงๆเขาเอาห้าร้อยนะตอนนี้ผมกดเงินมาไม่พอก็เลยแบบขอต่อรองลด เหลืออยู่สามร้อยนะครับ แต่ผมก็ อืมเห็นภาพบางอย่างนั่นแหละนะว่า ใบเสร็จนี้ออกมานะแต่ว่าเงินที่ผมจ่ายไปอ่ะมัน มันไปอยู่อีกที่หนึ่ง แต่ก็ น่าจะเป็นเพราะ เอาไปแลกแบงค์แลกอะไรด้วยหรือมั้ง อืมเออ มองในงั้นไปผมไม่ให้ร้ายใครทั้งนั้นนะแต่ว่าผมเห็นตามที่ผมเห็นนะ ไม่ได้ให้ร้ายป้ายสีใครนะครับผม แต่ว่าผมเห็นบางอย่างแปลกๆแค่นั้นเองก็เลยแบบอืม นั่นแหละนะ เดี๋ยวแล้วกันไปครับจ่ายแล้วจบอย่ามาหาเรื่องผมเด้อ ผมบอกเกี่ยวเด้อเขานี่เด้อ ผมทำ YouTube มีอิสระในการถ่ายทำครับผม ผมก็ไปธุระของผมต่อแล้ว เดี๋ยวเราจะผ่านหน้าบึงพระรานชัยกันสักนิดสักหน่อยกันหน่อยนะ แต่ถามว่าเห็นมีการจับไหม ก็เดินผ่านออกมาหลังจากจ่ายค่าปรับแล้วมีการจับนะครับผม ขอบคุณครับที่ให้ทางมีการจับผู้ไม่สวมหมวกกันน็อกเข้ามาอยู่นะครับ เป็นบางคันนะก็ยังมีจับนะแต่บางทีเราอาจจะไปเห็นฉากที่แบบว่า เขาไม่ได้จับทันทีหรือเขามองไม่เห็นนั่นเอง โอ้งานเวที เริ่มมาแล้วเวทีงานงานอะไร <laughs> บุญพเวทนะ น่าจะใช่นะเนี่ยบุญพเวทนั่นแหละ โอ้อากาศร้อนมากทุกคน ร้อนเลยร้อนต้อนรับวันที่หนึ่งเลยเนี่ยอืมแล้วก็แบบ รถทัวร์ลงแล้วด้วยเนี่ยรถทัวร์มาลงแล้วเนี่ย เฮ้ยรถทัวร์ลงเลยมีแต่เด็กๆน้อยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้ย ขายของกันจะรอวันเลยโอ้โห โอ้ เด็กเยอะมากมาดูพิพิธภัณฑ์ปลาเลยเหรอ โอ้สะพานยังไม่เสร็จเลยโอ้มีตรงวงกลมตรงนั้นก็เดี๋ยวถ้าน้ำท่วมก็คงจะเรียบร้อยแหละตรงนั้นนะ <laughs> ถ้าน้ำขึ้นฝนตกอะแน่นอนน้ำท่วมแน่นอนตรงนั้น ก็อย่างที่เห็นนะครับผมว่า ขับรถถูกกฎหมายดีที่สุดนะครับ มีครบทุกอย่างโดยเฉพาะเรื่อง การส่งต่อประกันด้วยที่ผมเจอตอนนี้ก็หนักๆเลยนะประกัน ชั้นหนึ่งก็หมดแล้วก็มาได้เป็นประกันชั้นสองบวก ก็ดูแลตัวเองเป็นยอดดีนะครับผม ใครที่ยังผ่อนรถอยู่ก็ส่งให้มันตรงๆงวดซะเหมือนเหตุการณ์เคสน้องผมก็คือ ให้ ใจให้ใจนะแต่ก็ พลาดท่ากันไป ก็เสียความรู้สึกกันไปแล้วล่ะครับก็อย่าไปพูดถึงมันนะต่อไป เรื่องโดนจับ ก็เหมือนกันเราผิดจริงเราก็ต้องยอมรับแต่เรื่องคาใจก็ปล่อยให้คาใจต่อไปปล่อยมันไปนะคิดซะว่ามัน ไม่มีผลอะไรต่อชีวิตเราแล้วล่ะปล่อยมันไป ชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็ การไปเข้าสน.วันนี้ก็ ในรอบของโอ้ขอโทษครับเพิ่งเปิดไฟเลี้ยว ผิดกฎแล้วเนี่ยนี่ซ้ำนี่ก็ผิดกฎแล้วได้เปิดไฟเลี้ยวตรงนี้นี่ผิดกฎนะครับผมเพราะว่ามันต้อง มันต้องมันต้องอือหือ <laughs> มันต้องเปิดก่อนอย่างน้อยสามสิบเมตรหรือหกสิบ <laughs> เออเปิดก่อนหกสิบเมตรหรือขั้นต่ำสุดเลยสามสิบเมตรนะครับ <laughs> เออเห็นสาวๆเป็นไม่ได้เลยเราเนี่ยโอ้โห ไปกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเป็นการเข้าสน.ในรอบหลาย ห้าหกปีมากเลยครับผมเนี่ยหรือเจ็ดแปดปีก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปแล้วครับบ๊ายบาย เจอกันในคลิปต่อไปเดี๋ยวว่าคลิปต่อไปผมอาจจะถ่ายจากโทรศัพท์ผมนะ